สวัสดีครับ การอัปเดต OS หรือระบบปฏิบัติการเป็นหนึ่งในวิธีที่บริษัทต่างๆ ใช้ในการเพิ่มคุณสมบัติใหม่ๆ ปรับปรุงประสิทธิภาพและแก้ไขการทำงานต่างๆ ที่พบ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น Apple, Google, Samsung, Xiaomi, Oppo, Vivo และอื่นๆ รวมไปถึงระบบปฏิบัติการบนคอมพิวเตอร์ เช่น Mac OS หรือ Windows ต่างก็ใช้การอัปเดต OS ด้วยจุดประสงค์เดียวกันครับ บน iPhone หรือ iPad เองก็มีการอัปเดต iOS และ iPadOS อย่างต่อเนื่องมาตลอด แล้วจะเกิดอะไรขึ้น What if ถ้าเราไม่อัปเดต โดยเฉพาะ iOS 15 และ iPadOS 15 ที่ปล่อยออกมาให้อัปเดตกันแล้ว คำตอบของเรื่องนี้มี 2 กรณีครับ กรณีแรกเราไม่อัปเดต iOS หรือ iPadOS ไม่ใช่เพราะไม่อยากอัพ แต่จริงๆ อัพไม่ได้แล้ว เช่นใช้ iPhone ในรุ่นก่อนหน้าทำให้ไม่สามารถอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ได้ครับ กรณีที่ 2 iPhone หรือ iPad ของเรารองรับ iOS ใหม่ๆ แต่เลือกที่จะไม่อัปเดตเอง โดย iOS 15 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นเหล่านี้อัปเดตได้นะครับ หรือเลือกที่จะไม่อัปเดตก็ได้ครับ ทั้ง 2 กรณีนั้นการไม่อัปเดตไม่ส่งผลต่อการทำงานพื้นฐานของ iPhone และ iPad ของเรานะครับ เรายังคงสามารถใช้งานเครื่องได้ตามปกติเหมือนเดิม เหมือนที่เคยซื้อมาตั้งแต่แรก ทั้งการโทร การติดตั้งแอป การใช้งานต่างๆ ทำได้เหมือนเดิมทุกอย่าง ก่อนหน้านี้ใช้งานได้แบบไหน ก็ยังใช้งานแบบเดิมไปได้เรื่อยๆ จนกว่าเครื่องจะเสียหรือเครื่องพังครับ แต่ถ้าเราไม่อัปเดต iOS หรือ iPadOS สิ่งที่จะขาดหายไปหรือไม่ได้รับ มีหลายข้อเลยครับ ข้อแรก ถ้าเราไม่ได้อัปเดต iOS เราจะไม่ได้ ไม่มี ไม่ได้ใช้คุณสมบัติใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามา ไม่มีฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่น ถ้าไม่อัปเดต iPhone ให้เป็น iOS 15 เราจะไม่สามารถใช้คุณสมบัติในการสแกนตัวหนังสือจากรูป ไม่สามารถใช้คุณสมบัติ Private Relay ในการท่องเว็บแบบเปิดได้ทุกเว็บ ไม่ถูกบล็อก และไม่ถูกเก็บข้อมูลส่วนตัวต่างๆของเราในการท่องเว็บ ไม่สามารถใช้คุณสมบัติในการติดตามตำแหน่งของเครื่องแม้จะปิดเครื่องไปแล้ว เป็นต้นครับ ข้อ 2 ทุกครั้งที่มีการอัปเดต iOS และ iPadOS Apple จะทำการแก้ไขบั๊กต่างๆที่พบในการทำงาน แก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆที่พบในเวอร์ชันก่อนหน้านี้ เพื่อให้ iPhone และ iPad ของเราทำงานได้อย่างลื่นไหลที่สุด มีปัญหาน้อยที่สุด ทั้งการทำงานของตัวระบบเอง และการทำงานร่วมกับแอปอื่นๆที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อัปเดต บั๊กเหล่านั้นก็จะไม่ถูกแก้ไข เช่น การเปิดแอปแล้วเด้ง เปิดแอปแล้วค้าง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เจอปัญหาอะไรในการใช้งานเลย เปิดแอปใช้งานได้ตามปกติ ไม่เจอบั๊กอะไรกวนใจ จะรอไปก่อนไม่อัปเดตก็ได้นะครับ ข้อ 3 ถ้าไม่อัปเดต เราจะไม่ได้รับการเสริมเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน ป้องกันอุดช่องโหว่ต่างๆที่เกิดขึ้น ป้องกันเครื่องถูกแฮ็ก ถูกขโมยข้อมูล ซึ่งข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะปัญหาเรื่องความปลอดภัยส่งผลต่อข้อมูลส่วนตัวของเรา ถ้าข้อมูลถูกขโมยไปอาจเกิดความเสียหายได้อย่างที่คาดไม่ถึงเลยครับ ทั้งข้อมูลทางด้านการเงิน รูป และวิดีโอส่วนตัวเป็นต้น สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่กังวลว่าถ้าไม่อัปเดต iOS จะทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้หรือเปล่า ตามปกติที่ผ่านมาผู้พัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ มักจะออกแบบแอปเพื่อให้รองรับการใช้งานกับ iOS และ iPadOS ในเวอร์ชันเก่าๆด้วยครับ โดยทั่วไปก็รองรับ iOS ย้อนกลับไป 2-3 เวอร์ชันจากเวอร์ชันใหม่ล่าสุด น้อยครั้งมากครับที่ผู้พัฒนาแอปจะบังคับให้ผู้ใช้ต้องอัปเดตเป็น iOS และ iPadOS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดถึงจะใช้งานได้ เพราะการทำแบบนั้นเท่ากับทุบหม้อข้าวของตัวเอง คนที่ไม่อัปเดตก็ใช้ไม่ได้ ที่ผ่านมาการบังคับให้อัปเดตเพื่อใช้แอปต่างๆใน App Store ได้นั้น มักเกิดขึ้นใน iOS ที่เวอร์ชันเก่ากว่ามากๆเท่านั้นครับ เช่น การกำหนดเงื่อนไขให้อัปเดตเป็น iOS 11 หรือ iOS 12 เป็น iOS 13 ขึ้นไปถึงจะใช้งานแอปได้ เพราะ iOS เวอร์ชันที่เก่ากว่านั้น ขาดการรองรับคุณสมบัติการทำงานใหม่ๆ ที่นักพัฒนาแอปเพิ่มเข้ามานั่นเองครับ แต่การกำหนดเงื่อนไขบังคับให้อัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่มีในตอนนี้ถึงจะใช้งานได้นั้น เกิดขึ้นน้อยมากๆ ส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับแอปที่ใช้งานเฉพาะเจาะจงในงานบางอย่าง เช่น การใช้งานเกี่ยวกับ AR Augmented Reality หรือการใช้เซ็นเซอร์ LiDAR เป็นต้น ถ้าเพื่อนๆ ยังไม่อยากอัปเดต iOS 15 หรือ iPadOS 15 และไม่เจอเงื่อนไขที่ว่าแอปอะไรก็ตามที่เพื่อนๆ ใช้งานบ่อยๆ หรือจำเป็นต้องใช้ บังคับให้ต้องอัปเดต iOS หรือ iPadOS ก็ยังไม่ต้องอัปเดตก็ได้ครับ ซึ่งการตัดสินใจที่จะอัปเดต iOS 15 หรือ iPadOS 15 อยู่ที่ตัวเราอยู่ที่เพื่อนๆ ที่เป็นเจ้าของเครื่อง เลือกได้ว่าจะอัปเดตหรือไม่ ไม่มีใครบังคับได้นะครับ ไม่อัปเดตก็ไม่เป็นไร ใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ถ้าอยากใช้คุณสมบัติใหม่ แก้ไขปัญหาที่พบ และทำให้เครื่องของเราปลอดภัยขึ้น ก็ควรจะอัปเดตครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ